กู๊ดดีซีเอที่ดินทำเลทองสวัสดีครับ หลังจากห่างหายไปนานนะครับ วันนี้ไม่มีภาพถ่ายทางอากาศนะครับ เนื่องจากโดนเจ๊งครับ ผมจะพาไปดูแปลงที่ดินครับหนึ่งแปลงแปลงนี้ ยี่สิบ ไร่ แยกจากถนนลาดยางเข้าไปประมาณ สี่ร้อย เมตรครับ อันนี้อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ สอง ชั่วโมง ห่างตัวจังหวัดลพบุรี สี่สิบห้า กิโล ตัวอำเภอโคกสำโรง สิบ กิโล ก็ถือว่าไม่ไกลมากนะครับ แปลงนี้น้ำไฟพร้อม แล้วก็ไม่เปลี่ยว อยู่ใกล้ชุมชนมีเพื่อนบ้านครับ และที่สำคัญคือวิวค่อนข้างสวยอยู่ จะเป็นวิวภูเขาแล้วก็จะเป็นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ดินก็จะเป็นแบบมีที่ไร่กับที่นาปนกัน น้ำไม่ท่วมนะครับ ยี่สิบ ไร่ใกล้ชุมชน ถนนที่เห็นนี่คือถนนหน้าแปลงที่ดินนะครับ ถนนหน้าแปลงที่ดินเนี่ยอาจจะอยู่ด้านทิศตะวันออกของแปลงที่ดินนะครับ แล้วก็เป็นวิวภูเขานะครับ เป็นวัดเขาแร่นะฮะ ก็ทางนั้นทิศใต้เนี่ยคือวัดของพระจันทร์จะเห็นอยู่นะครับ พื้นที่นาที่เห็นเนี่ยเป็นของแปลงเพื่อนบ้านนะครับ ของเราก็จะเป็นที่นาผสมกับที่ไร่นะครับปนกัน น้ำไม่ท่วมนะครับ แปลงนี้เขตของเราเริ่มจากหัวคันนานะครับ วิ่งไปชนต้นไม้ใหญ่นะครับ แล้วก็ด้านทิศตะวันตกนะครับ จะเป็นทิวต้นไม้ใหญ่ยาวไปเลยครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่อนข้างสวยนะครับ จดต้นตาลนะครับ พอต้นตาลแล้วก็เป็นทิศทิศเหนือนะครับทิวต้นไม้เนี่ย แล้วก็ไปชนแปลงเพื่อนบ้านอีกฝั่งหนึ่ง ตรงเนี้ยมีเพื่อนบ้านอยู่ประมาณ สามสี่ หลังครับ น้ำประปาไฟฟ้าสะดวกสบายแล้วครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สอง เก้า ห้า สี่ หก หนึ่ง เก้า นะครับ ผมจะตอบคอมเมนต์ช้านะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้เข้ามาดูในนี้นะครับ ต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ แต่การโทรผมว่ามันจะได้ข้อมูลที่ดีกว่านะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอฝากแปลงที่ดินของจังหวัดลพบุรีนะครับ ไว้ให้พิจารณาสักหนึ่งแปลง พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ